วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่ทำไมเมืองไทยเต็มไปด้วยความหรูหราทั้งๆที่คนที่ใช้ชีวิตในตัวเมืองยังรายได้ต่ำอยู่เลย มีการวิเคราะห์นะครับในมุมมองของต่างชาตินะครับว่าคือสิ่งที่คุณเห็นเกี่ยวกับตัวเมืองบรรดาความหรูหราอะไรต่างๆนั่นอาจจะเป็นของคนที่ร่ำรวยที่ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองอีกทีสำหรับคนทั่วๆไปนั่นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่สัมผัสในชีวิตประจำวันอะไรขนาดนั้น โดยเรื่องหนึ่งนะครับที่ถูกพูดถึงอย่างน่าสนใจครับเขาบอกว่าลองจินตนาการดูว่าถ้าคุณยืนอยู่หน้าห้างสรรพสินค้าสุดหรูแห่งหนึ่ง คือแค่คุณก้าวเท้าเข้าไปคุณจะพบว่าการตกแต่งการดีไซน์การลงทุนการออกแบบอะไรต่างๆมันเหนือชั้นมันหรูหรายิ่งกว่าประเทศบ้านเกิดของคุณยิ่งกว่าในสภาพแวดล้อมในบ้านเกิดของคุณก้าวเท้าเข้าไปภายในคุณจะเห็นบรรยากาศของความอลังการที่ทุกมุมเต็มไปด้วยสินค้าแบรนด์เนมระดับโลกอะไรที่เรียกว่าหรูหราที่นี่มีให้หมดเลยร้านอาหารหรูๆที่เต็มไปด้วยเชฟชื่อดังอะไรแบบนั้นและก็พื้นที่จัดแสดงศิลปะที่ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในเมืองที่ศรีวิไลมากๆนั่นคือภาพที่คุณเห็นเกี่ยวกับความหรูหราและแน่นอนว่านั่นคือหนึ่งในธุรกิจของคนที่ร่ำรวยนั่นเป็นสิ่งที่สร้างออกมาเพื่อคนที่ร่ำรวยที่ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองแต่ในอีกมุมหนึ่งของตัวเมืองคุณจะเริ่มเห็นเมื่อเดินออกไปข้างนอกเดินข้ามสะพานไปยังชุมชนเดินข้ามสะพานลอยที่คนท้องถิ่นใช้กันจริงๆไปที่ชุมชนคลองเตยที่อยู่ไม่ไกลจากที่นั่น คุณจะเริ่มพบว่ามีบ้านเรือนไม้เก่าที่ตั้งเรียงรายอย่างหนาแน่นบางหลังก็มีหลังคาสังกะสีที่แบบว่าเก่าแล้ว มีเสียงแม่ค้าตะโกนขายของอาหารราคาถูกและถูกจนเหลือเชื่อคือเป็นโลกตรงกันข้ามกันเลยทั้งๆที่ห้างเมื่อกี้ที่ผมจากมานั้นเพิ่งเจอกับเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งเธอกำลังถือกระเป๋าราคาเป็นแสนบาทอันนี้ตีเป็นเงินไทยให้นะครับราคาเป็นแสนบาทเลยที่ดูเหมือนเพิ่งจะซื้อใหม่สดๆร้อนๆจากร้านที่อยู่ในห้างแห่งนั้น ราคาของกระเป๋าใบนั้นสูงกว่ารายได้เฉลี่ยของคนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงด้วยซึ่งเรื่องนี้ก็มีต่างชาติอีกหลายๆคนมาแสดงความเห็นนะครับก็บอกว่า ห้างที่คุณพูดถึงผมเชื่อว่านั่นมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะก็คือเขาสร้างมาเพื่อกลุ่มคนที่มีกำลังซื้อที่สูงไม่ว่าจะเป็นชาวไทยเองหรือนักท่องเที่ยวต่างชาติ อันที่จริงคนในพื้นที่แม้ว่าจะอยู่ใกล้เคียงกับห้างแห่งนั้นแม้ว่าจะอยู่ในชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงพวกเขาอาจจะไม่เคยแม้แต่จะเข้าไปด้วยซ้ำอาจจะเคยแค่ไปรับชมผ่านๆแต่ไม่ได้ไปในชีวิตประจำวันอะไรขนาดนั้นแต่ที่น่าทึ่งไปกว่านั้นก็คือคุณจะพบเห็นว่าบนถนนของกรุงเทพมีรถยนต์หรูๆมากมายเลยที่วิ่งอยู่บนท้องถนนเต็มไปหมด ท่ามกลางปัญหาการจราจรที่ติดขัด อีกสิ่งหนึ่งก็คือคุณจะเห็นได้ชัดว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะเป็นสิ่งที่เตะตาเป็นที่สังเกตในสายตาของคุณแต่นั่นเป็นคนกลุ่มน้อยนะที่พวกเขามีกำลังซื้อในระดับที่สามารถใช้จ่ายกับรถราคาหลายล้านบาทได้อย่างสบายๆแต่อย่างไรก็ตามพอเป็นภาพของคนทั่วๆไปคุณกลับไม่ค่อยสังเกตเห็นพออะไรที่มันเป็นความหรูหรามันก็เลยสะดุดตาคุณได้มากกว่า ขณะที่ความเห็นถัดมาครับบอกว่า เป็นเพราะมันเป็นสิ่งที่พื้นฐานของต่างชาติหลายๆคนเวลามาเที่ยวนะคาดไม่ถึงเองต่างหากคือหลายๆคนประเมินเอาไว้ว่าไปที่เมืองไทยจะมีความราคาถูกราคาประหยัดค่าครองชีพไม่แพงก็เลยไปคิดไปเองว่าที่นั่นอาจจะไม่ได้มีความหรูหราอะไรแต่พอไปเห็นจริงๆก็พบว่าความหรูหรามันสะดุดตามากที่สุดเลย สำหรับผมกรุงเทพไม่ใช่แค่กรุงเทพแต่เป็นเมืองใหญ่อื่นๆของไทยด้วย มักจะได้รับการขนานนามว่าเป็นเมืองแห่งความหรูหรา คือถ้าเป็นเมืองใหญ่ขึ้นมาหน่อยจะเต็มไปด้วยห้างสรรพสินค้าที่เรียกว่าระดับโลกได้เลย รถยนต์ราคาแพงๆบนถนนคอนโดหรูหราราคาแตะหลัก10ล้าน และก็ร้านอาหารระดับมิชลินสตาร์ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งคนรายได้กลางๆไปจนถึงสูงๆในแต่ละประเทศเข้ามาสำหรับผมมองว่าเมืองไทยมีเรื่องหนึ่งก็คือการใช้จ่ายเพื่อแสดงสถานะ หลายๆคนอาจจะไม่อินเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่นั่นเป็นมายาที่กดดันให้คนรายได้กลางๆจะแสดงออกต่อสิ่งที่พวกเขาซื้อมาได้มากกว่า ที่คุณกำลังสงสัยว่าทำไมคนรายได้ต่ำแต่ทำไมเมืองหรูมาก นั่นเป็นเพราะว่าในสังคมไทยการบริโภคสินค้าหรูนั่นถูกใช้เพื่อสร้างภาพลักษณ์ด้วย และก็สถานะทางสังคม การมีรถหรูหรือว่าการที่คุณไปเห็นใครสักคนที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลย แต่พวกเขาสามารถซื้อของแพงๆได้ แต่นั่นก็อย่าไปยุ่งกับชีวิตเขาเลยนะ นั่นเป็นวิถีและความต้องการของคนแต่ละพื้นที่ แน่นอนว่าในไทยอาจจะเห็นได้แบบนั้น รวมไปถึงการใช้ชีวิตในคอนโดกลางเมืองที่หรูหรายิ่งกว่าอพาร์ตเมนต์ในอังกฤษ เรื่องนี้มันสะท้อนให้เห็นความนิยมที่แตกต่างนะ แต่อย่างไรก็ตาม ผมเชื่อว่ามันเกิดจากการที่พวกเขาสามารถเข้าถึงสินเชื่อได้ ในที่นี้หมายถึงอาจจะมีหนี้สินที่เพิ่มขึ้นด้วย คนรายได้กลางๆจำนวนมากเลยในตัวเมืองใหญ่ เอาจริงๆนะพวกเขาพึ่งพาสินเชื่อและบัตรเครดิตไม่น้อยเลย เพื่อที่จะซื้อของที่เกินกำลัง เรื่องนี้ดูได้จากหนี้ครัวเรือนที่ในไทยอยู่ในระดับที่สูงกว่า 90% ของ GDP ท้ายที่สุดแล้วแรงกดดันทางสังคมก็เลยทำให้มันเป็นภาพสะท้อนเล็กๆ และก็ฉายให้เห็นผ่านวัฒนธรรมที่ต้องมีเหมือนคนอื่นหรือมีมากกว่า นั่นก็เลยทำให้พอคุณไปเห็นหลายๆคนในเมืองใหญ่ดูเหมือนจะใช้ของแพงมากกว่าคุณทั้งที่รายได้น้อยกว่าคุณแน่นอนแหละ พวกเขาอาจจะรายได้น้อยกว่าหลายๆคนที่มาจากยุโรปแน่นอน แต่เพราะแรงกดดันทางสังคมบางประการที่ทำให้จะต้องเข้าถึงสิ่งเหล่านั้น นั่นก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องปรากฏให้เห็น อันนี้อาจจะอธิบายเข้าใจยากหน่อยนิดนึงนะครับคำที่ผมใช้นะ คือสรุปสั้นๆนะครับเขาพยายามจะสื่อว่า ในลักษณะของสังคมในเมืองไทยนะครับมีลักษณะที่จะต้องแสดงออกถึงสิ่งของอะไรต่างๆ ให้เห็นเด่นชัดมากกว่า ก็เลยเป็นที่สังเกตในด้านของความหรูหราในตัวเมืองด้วย เรื่องนี้มีคนโต้แย้งอยู่เหมือนกันนะครับทางฝั่งของคนที่โต้แย้งนะครับก็บอกว่าคุณก็ประเมินเมืองไทยน้อยเกินไปนะในความเป็นจริง สิ่งที่หรูหราที่เกิดขึ้นได้ รวมไปถึงการใช้ของแพงๆที่เกิดขึ้นได้ นั่นเป็นเพราะว่าคนกลุ่มนั้นนะพวกเขามีเงินจริงๆ อย่างเช่นตัวคุณเองอาจจะมีบ้านสักหลังกับรถหนึ่งคัน แต่คุณรู้ไหมว่าคนร่ำรวยในไทยมีบ้านเป็น10หลังยังได้เลย และแน่นอนว่าอย่างที่คอมเมนต์ก่อนหน้าได้บอกเอาไว้ มันปรากฏให้เห็นได้มากกว่า มันสะดุดตาคุณได้มากกว่า แต่ก็อย่าปฏิเสธเลย อย่างห้างหรูๆที่พูดถึงกันอยู่เนี่ย ห้างหรูในไทยเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าเลยนะ แล้วก็ดึงดูดผู้คนจากทั่วโลกได้จริง คือบางคนมาจากบางประเทศเนี่ยก็ไม่เคยเห็นห้างหรูขนาดนี้จนมาเห็นที่เมืองไทยนี่แหละ แต่ทั้งที่มาจากประเทศที่รายได้สูงกว่าซะด้วยซ้ำขณะที่ความเห็นถัดมาครับวิเคราะห์ไปถึงเรื่องของรถไฟฟ้า ที่ต่อให้ในไทยอาจจะเต็มไปด้วยคนรายได้ไม่ได้สูงอะไรมากมายเหมือนในยุโรป แต่ถ้าว่าการใช้ชีวิตการเดินทางบนระบบรถไฟฟ้าในกรุงเทพเนี่ยดูเหมือนจะเป็นตัวแทนแห่งความเจริญมากๆเลย ในแบบที่หลายๆเมืองในยุโรปก็ยังทำไม่ได้ โดยมีการพูดถึงเรื่องนี้นะครับว่า คนรายได้น้อยพวกเขาเดินทางได้จริงเหรอกับการเดินทางที่ทันสมัยแบบนั้นในเมืองใหญ่ ผมเห็นรายได้โดยเฉลี่ยในประเทศไทยกับค่าครองชีพ ถึงแม้จะบอกว่าค่าครองชีพในไทยถูกนะ แต่รายได้ก็ต่ำตามไปด้วย ผมค่อนข้างตกใจในช่วงแรกๆว่าค่าใช้จ่ายในการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าถ้าจะเดินทางทุกวันเลย มันเท่ากับ1 ใน 3 ของรายได้โดยเฉลี่ยแบบทั่วๆไปในไทย หรืออาจจะกินไปมากกว่า 20-30% กับเงินที่หาได้ในแต่ละวันของคนทั่วๆไปเลย ผมก็เลยมีความรู้สึกว่ารถไฟฟ้าดูทันสมัยจริงนะ คนที่ร่ำรวยก็อาจจะใช้รถไฟฟ้าได้อย่างสบายใจแบบไม่อั้นไม่ได้คิดว่าเงินในกระเป๋าจะเหลือเท่าไหร่ แต่ในอีกมุมหนึ่งก็เห็นว่าความสะดวกสบายที่ได้รับ อาจจะเป็นในอีกมุมที่มีคนที่แลกค่าแรงรายวันอาจจะเกือบไปครึ่งหนึ่งไปกับค่าโดยสาร แต่ในอีกมุมหนึ่งผมก็รู้สึกว่ามันเป็นความหรูหราจริงๆนะ ตอนที่ผมขึ้นรถไฟฟ้าในประเทศไทย ผมพบเจอคนที่ใส่สูทราคาแพงย้ำว่าเป็นสูทราคาแพงนะ ชุดสูทราคาแพงหรือไม่ก็เป็นกลุ่มผู้คนที่ถือกระเป๋าแบรนด์เนม พวกเขาเข้าแถวรอขึ้นรถไฟฟ้า นั่นเป็นอะไรที่แวววาวมากเลย จะไม่ให้บอกว่าเมืองไทยเป็นเมืองที่หรูหราได้ยังไงกันล่ะ ทุกอย่างในสถานีก็ดูสะอาดเป็นระเบียบเต็มไปหมดเลย บวกกับผู้คนที่แต่งตัวดูดีมากกว่านักท่องเที่ยวซะอีก มันก็เลยส่งผลให้ภาพรวมของตัวเมืองยิ่งดูหรูหราไปกันใหญ่ บางก็เข้ามาตอบกลับนะครับว่าสิ่งที่ส่งเสริมมากๆเลย อย่างเช่นนักท่องเที่ยวจากยุโรปอเมริกา พวกเขานะมักจะประทับใจการช้อปปิ้งที่นี่มากกว่าในห้างของประเทศของตนเอง ผมเห็นเพื่อนบางคนมาจากลอนดอนนะ พอมาเห็นห้องน้ำในห้างแห่งหนึ่งของไทยก็ถึงกับอุทานเลยว่า ห้องน้ำทำไมต้องตกแต่งเวอร์วังอลังการขนาดนี้ ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นเมืองมหาเศรษฐี แต่แน่นอนว่ามันไม่ใช่อย่างนั้น ผมอยากจะบอกให้ว่านั่นคือหนึ่งในธุรกิจของคนที่ร่ำรวย พวกเขาจะสร้างห้องน้ำแบบนั้นเป็นร้อยร้อยห้องก็ยังได้ แต่ในอีกมุมหนึ่งของเมืองอาจจะมีใครสักคนที่ไม่สามารถที่จะสร้างห้องน้ำแบบนั้นได้เลยซะด้วยซ้ำ สิ่งหนึ่งที่ส่งเสริมอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือโรงแรมและก็ที่พักที่เป็นระดับ 5 ดาว นั่นยิ่งทำให้ตัวเมืองยิ่งดูหรูหราไปกันใหญ่ ประเด็นก็คือดันมีโรงแรมหลายแห่งในไทย ได้รับรางวัลระดับโลกด้วย ซึ่งก็ให้บริการแบบเหนือชั้นมากๆ ประเด็นอีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่เรียกว่าโรงแรมหรูในไทย ให้ความรู้สึกได้เทียบเท่ากับในโตเกียวเลย ซึ่งพอเทียบเท่ากับโตเกียวได้นั้นหมายความว่านั่นคือเมืองของประเทศพัฒนาแล้ว แต่ดันมีสิ่งนี้อยู่ในเมืองของประเทศไทยด้วย ปัจจัยสำคัญอีกประการนั่นเป็นเพราะว่ามีราคาที่ถูกกว่ามาก ก็เลยทำให้ใครหลายๆคนพอมาถึง พวกเขาก็สามารถเข้าถึงบริการระดับหรูหราแบบนั้นได้ ตรงกันข้ามพอไปเที่ยวที่ญี่ปุ่น พวกเขาอาจจะจ่ายแค่โรงแรมแบบประหยัด ซึ่งแน่นอนว่าโอกาสในการที่จะไปพบความหรูหราในญี่ปุ่นนี้แทบจะไม่มีเลย เพราะว่าพวกเขาจ่ายในราคาประหยัด ประหยัดของญี่ปุ่นนั้นแพงกว่าไทยมาก แต่พอมาที่เมืองไทยใช้เรทราคาแบบประหยัดเหมือนตอนอยู่ที่ญี่ปุ่น แต่ดันได้รับความรู้สึกที่หรูหรามากกว่า นั่นเป็นในเรื่องของการเข้าถึงด้วยเช่นกัน ผมสังเกตไปถึงนักท่องเที่ยวตะวันออกกลาง บางคนถูกใจโรงแรมที่มีสปา มีอาหารฮาลาลแบบครบครัน แน่นอนว่าในไทยก็จะมีแบบนั้นตอบโจทย์ให้ด้วย เรื่องนี้เองเกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวหลายๆคนนะก็ไปตั้งคำถามกันต่อแล้วว่า สิ่งที่สร้างแล้วก็เกิดขึ้นในไทยมันเหมือนกับว่าสร้างมาเพื่อต้อนรับเศรษฐีอย่างไงอย่างนั้นเลยแต่ผมคิดว่าการที่มันเป็นสถานการณ์ที่แตกต่างกันมากๆนั่นก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของประเทศไทยนะ ระหว่างที่คุณอยู่ที่โรงแรมที่หรูขนาดนั้นน่ะคุณเดินข้ามถนนไปอีกฝั่งอีกฝั่งหนึ่งคุณจะเจอกับร้านอาหารริมทางที่คนก็นั่งกินบนโต๊ะพลาสติก คือให้ลมเหมือนอยู่คนละโลกเลยทั้งที่คุณเพิ่งเดินออกจากโรงแรมสุดหรูมาโดยมีคนเข้ามาถามกลับนะครับว่าแล้วสิ่งที่พูดถึงกันอยู่เนี่ยมันคือภาพลวงตาหรือมันเป็นความจริง มันใช่ภาพลวงตาหรือไม่หรืออะไรยังไง ซึ่งก็มีคนให้ความเห็นนะครับว่าจริงๆมันไม่ใช่ภาพลวงตาหรอก ไอ้สิ่งที่หรูหราที่คุณเห็นในไทยเนี่ยเป็นความจริงที่เห็นอยู่ตรงนั้นนั่นคือความจริงเลยมันไม่ใช่ฉากที่สร้างขึ้นมาหรือว่าฉากที่สร้างขึ้นมารองรับกับคนที่ร่ำรวยที่มาเที่ยวที่เดินทางมาจากประเทศอื่นมันไม่ใช่อย่างนั้นแต่ประเด็นก็คืออย่างที่หลายๆคนบอกไปว่าคนที่ร่ำรวยในไทยเนี่ยก็ร่ำรวยมากๆพวกเขาสามารถเข้าถึงที่พักคืนละ 10,000 บาทไทยตีเป็นเงินไทยให้นะครับ คืนละ 10,000 บาทเนี่ยสามารถเข้าถึงได้โดยที่เป็นเรื่องธรรมดาปกติทั่วๆไปเลยเอาจริงๆในตอนแรกผมก็เคยสงสัยอยู่เหมือนกันนะว่าแล้วคนไทยในชีวิตประจำวันเนี่ยพวกเขาอยู่กับสิ่งหรูหราแบบนี้ในชีวิตประจำวันจริงๆขนาดนั้นไหมคือในเมืองนี้ทุกๆอย่างที่เจอมันดูเป็นสิ่งของราคาแพงเต็มไปหมดเลยและคนที่เป็นลูกค้าและเข้าไปใช้บริการกับสิ่งที่ถูกมองว่าเป็นของแพงเหล่านั้นพวกเขาก็มีเงินจริงๆอย่าปฏิเสธเกี่ยวกับเรื่องนี้ถ้าคุณยังหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ได้นะคุณลองดูราคาที่ดินในกรุงเทพก็ได้นั่นก็น่าจะพอเป็นคำตอบให้กับคุณได้อยู่บ้างว่าจริงๆแล้วการจะครอบครองที่ดินได้สัก1ไร่ในกรุงเทพนี่เป็นอะไรที่สูงเกินกำลังไปมากๆแม้กระทั่งคนที่มาจากยุโรปเอง ซึ่งความเห็นที่เข้ามาตอบกลับนะครับเขาบอกว่าคุณต้องพูดถึงโลกอีกด้านด้วยไอ้ที่คุณบอกว่าคนจากยุโรปก็ซื้อที่ดินในกรุงเทพไม่ได้เพราะต่อให้มีสิทธิ์หรือหาหนทางที่จะซื้อได้ด้วยวิธีไหนก็ตามมันก็เป็นอะไรที่ดูแพงอยู่ดีแต่คุณอย่าลืมนึกถึงคนในเมืองหลายๆคนพวกเขาอยู่ในเมืองก็จริงใช้ชีวิตอยู่ในเมืองก็จริงแต่ไม่ได้มีความสามารถที่จะครอบครองที่ดินในกรุงเทพได้เลยโดยเฉพาะใจกลางเมืองทีนี้ลงลึกลงไปอีกคุณก็จะพบว่าสิ่งที่คุณเห็นอยู่กรุงเทพมหานครซึ่งเป็นเมืองใหญ่ที่สุดของไทยในบรรดาย่านที่คุณเรียกว่าหรูหราที่พูดกันมาทั้งหมดนั่นก็แปลว่าเอาแค่สิ่งปลูกสร้างเล็กๆน้อยๆอย่างอาคารพาณิชย์2ชั้นนั่นก็เป็นของคนที่ร่ำรวยแล้วต่อให้มันดูสภาพเก่าทรุดโทรมแค่ไหนก็ตามหรือจะเป็นร้านอาหารเล็กๆที่อยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่โตผมบอกได้เลยว่าถ้าพวกเขาปล่อยที่ดินนี้ให้กับคนอื่นๆแล้วก็ขายมันไปซะนี่พวกเขาคงจะเป็นเศรษฐีคนหนึ่งได้เลยในอีกความหมายหนึ่งที่ผมจะบอกก็คือในชีวิตธรรมดาทั่วๆไปในไทยยังมีอีกจำนวนไม่น้อยนะที่ไม่ได้แสดงออกถึงความหรูหราแต่มูลค่านั้นไปไกลมากกว่านั้นเยอะเลย ต่อที่ความเห็นถัดมาครับเขาบอกว่า ยอมรับเลยว่ามาที่กรุงเทพแล้วเหมือนหลุดมาอีกจักรวาลหนึ่งจริงๆ อย่างเช่นแค่คุณตื่นเช้าขึ้นมาคุณใช้ชีวิตอยู่ในยุโรปเนี่ยเป็นความธรรมดามากมาอยู่ที่กรุงเทพเดินลงมาจากโรงแรม5ดาวที่สวยเหมือนกับวังอะไรสักอย่างคือแบบนั้นเลย คุณจะเจอกับพนักงานต้อนรับที่พูดภาษาอังกฤษได้คล่องแคล่วสุภาพแล้วก็มีพนักงานอีกคนคอยยืนเปิดประตูให้พร้อมกับยิ้มแล้วก็บอกว่า Welcome to Bangkok คือถ้าคุณมาใช้เงินที่เมืองไทยด้วยการใช้จ่ายในระดับเดียวกันกับที่คุณใช้ชีวิตธรรมดา คุณจะพบว่าคุณจะมีแม้กระทั่งรถที่ให้บริการที่โรงแรมเตรียมไว้ให้อีกต่างหากแม้กระทั่งในรถคุณจะช็อกตรงที่มีแม้กระทั่งคาราโอเกะให้คุณร้องเพลงที่ต้องการ สิ่งที่เขาพูดถึงนะครับมันไม่ใช่รถหรูอะไร แต่ว่าต่างชาติมาเห็น แล้วมันเป็นรถหรูนั่นเองก็คือรถตู้ที่มีการตกแต่งที่แบบว่าเป็นมีการตกแต่งแบบ VIP อะไรแบบนั้นนะครับคือเป็นรถตู้ธรรมดานั่นแหละนะฮะแต่ว่าเอามาตกแต่งจนมันดูหรูมากๆเขาก็เลยบอกว่าคือมีสิ่งเหล่านี้ในแบบที่บ้านเขาไม่มีนะครับก็เลยรู้สึกว่ามันหรูมากเลย ถัดมานะครับคนนี้ก็ยังพูดถึงเรื่องของห้างด้วยเช่นกันนะครับแต่พูดในมุมที่แตกต่างนะครับ เขาบอกว่าขับรถไปถึงห้างแห่งหนึ่งนะครับห้างแห่งหนึ่งอีกแล้ว เขาบอกว่าห้างนี้คือถ้าไม่รู้ว่าอยู่ที่กรุงเทพก็คงคิดว่าหลงไปอยู่ที่ดูไบคือเทียบได้กับที่ดูไบเลยนะ เป็นห้างที่มีไฟวิบวับเหมือนอยู่ในความฝันข้างในมีน้ำพุเต้นระบำมีแม่น้ำลำธารอยู่ในกลางห้างอีกซึ่งคาดว่าน่าจะเอาไว้ลอยกระทงแน่ๆอันนี้ก็เป็นความเห็นของเขานะครับอาจพูดถูกพูดผิดบ้างนะถัดมาจากนั้นนะครับเขาบอกถึงไลฟ์สไตล์ที่มันส่งเสริมให้กับนักท่องเที่ยวพอเที่ยวในเมืองใหญ่ของไทยอย่างเช่นบางคนก็เลือกไปที่บาร์ลอยฟ้าแน่นอนว่าในชีวิตบ้านเกิดของตนเองไม่เคยทำอะไรแบบนั้นบาร์ลอยฟ้าที่อยู่บนตึกสูงแล้วเอาแค่ตึกสูงบางทียังไม่มีเลยในเมืองบ้านเกิด แต่พอมาที่กรุงเทพดันไปอยู่ในตึกที่แทบจะสูงที่สุดในตัวเมืองและไปใช้ชีวิตบนบาร์ลอยฟ้า มันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นสวรรค์บนดินที่ไม่คุ้นชินกับสภาพแวดล้อมก่อนหน้านั้นที่เดินทางจากมาก็คือประเทศบ้านเกิด บรรยากาศตอนตกเย็นผมเห็นนักท่องเที่ยวหลายๆคนไปต่อคิวต่อแถวขึ้นไปที่บาร์ลอยฟ้าโอ้โหกรุงเทพเนี่ยมีบาร์ลอยฟ้าเยอะอยู่นะเยอะจนบางทีก็คิดว่านี่เป็นเหมือนสถานที่ดูดาวทางดาราศาสตร์แล้วก็ชมวิวในเมือง คุณอาจจะกำลังจิบไวน์อยู่ข้างบนแล้วก็เห็นวิวทั้งเมือง มันเป็นบรรยากาศที่แบบว่าไม่เคยเห็นในบ้านเกิดของตนเอง พนักงานเสิร์ฟก็มาใส่ชุดสูทอีก สำหรับผมนะคิดว่าชุดสูทเนี่ยเป็นภาพลักษณ์ที่หรูหราอยู่แล้ว นี่ผมอยู่กรุงเทพจริงเหรอเนี่ยแต่ผมก็ชอบเกี่ยวกับกรุงเทพและเมืองที่เรียกว่าหรูหราของไทยอย่างหนึ่งนะจริงๆมันไม่ได้หรูหราเสร็จสรรพ 100% อะไรขนาดนั้นหรอก ผมจำได้ดีเลยว่าวันนั้นผมลงมาข้างล่างจากตัวตึกที่หรูหราแหละผมเจอกับวินมอเตอร์ไซค์แล้วก็ให้บริการกับผมผมเสียค่าจ่ายเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเพื่อเดินทางกลับไปที่โรงแรมสุดหรูอีกที แน่นอนว่า มันเหมือนเป็นตรงกลางระหว่างความหรูหราความธรรมดาที่ควบคู่ไปด้วยกัน บางคนพยายามจะตัดสินนะว่าเมืองของประเทศไทยนั้นเต็มไปด้วยความหรูหราแต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่มันมีสองมุมมองเลยและคุณจะสนุกมากๆและนี่แหละคือเสน่ห์ของประเทศแห่งนี้ ขณะที่บางคนนะครับก็บอกว่าแต่ที่คุณพูดมาให้ความรู้สึกเหมือนว่าความหรูหราของกรุงเทพเหมือนเล่นมายากลเลยนะ คุณจะเห็นทั้งความหรูหราแล้วก็จะเห็นทั้งความไม่หรูหราความธรรมดา กรุงเทพเหมือนเป็นกล่องมายากลเปิดกล่องออกมาคุณจะเจอทั้งเพชรที่หรูหรามากกว่าประเทศของตนเองหรือถ้าจับอีกกล่องดูนั่นอาจจะเป็นเบสิกพื้นฐานที่แบบคาดเดาไม่ได้เลยทีเดียว นักท่องเที่ยวบางคนเดินห้างหรูเสร็จออกไปข้างนอกก็ไปนั่งกินอาหารริมทางเฉยเลยไปซื้อของอยู่แผงลอยขายของที่อยู่ระหว่างทางเดิน ผมคิดว่านี่แหละคือความเจ๋งของธรรมชาติของกรุงเทพอย่าไปบอกว่าพวกเขาหรูหราความธรรมดาก็มีอยู่ในนั้นด้วยคุณควรจะพูดถึงไม่ใช่เพียงแค่สะดุดตากับความหรูหราเพียงอย่างเดียว คุณแค่จะสะดุดตากับคอนโด30ชั้นมากกว่าบ้านไม้หลังเล็กสุดคลาสสิกมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเมืองของพวกเขาหรูแต่ในความเป็นจริงก็มีทั้งสองมุมมอง และเรื่องราวในวันนี้นะครับท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมฝากความเห็นไว้ด้วยนะครับ และวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับถ้าชอบการเล่าสไตล์นี้มาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยนะครับยังมีอีกหลากหลายหัวข้อมาเล่ากันต่อในคลิปหน้าครับ และวันนี้ก็ขอฝากมุมซ้ายล่างของหน้าจอไว้ด้วยนะครับช่วงนี้อากาศเย็นๆหนาวๆนะครับผ้าห่มเสื้อยืดเสื้อแขนยาวเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับก็จะมีขึ้นแนะนำมาทางด้านมุมซ้ายล่างของหน้าจอนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับ